สวัสดีครับ เข้าหน้าฝนแบบเต็มๆแล้วนะครับ นอกจากเรื่องไข้หวัดที่เราก็ต้องระวังกันอยู่แล้วเนี่ยเอ่อจริงๆมันมีอีกสองโรคที่สำคัญเหมือนกันนะครับ ที่มักจะมากับน้ำกับดินต้องใส่ใจเป็นพิเศษเลย วันนี้เราเลยจะมาลองเอ่อเจาะลึกข้อมูลล่าสุดกันหน่อยครับ มาจากกรมควบคุมโรคเลยนะ ณ วันที่ สอง สิงหาหกแปด ที่ทางข่าวสดเขานำมาเสนอ เป็นเรื่องสถานการณ์ของโรคเมลิออยโดซิสหรือที่เราเรียกกันว่าโรคไข้ดิน กับอีกโรคคือเลปโตสไปโรซิสหรือโรคไข้ฉี่หนูครับ ข้อมูลชุดนี้เออมันมีอะไรที่แบบน่าสนใจซ่อนอยู่บ้าง แล้วใครล่ะที่ต้องระวังเป็นพิเศษ แล้วเราจะดูแลตัวเองยังไงดี ลองมาคุยกันดูครับ
ค่ะ เป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะคะ ที่เราต้องทำความเข้าใจโรคสองตัวนี้ให้ดี เพราะว่าเอ่อถึงบางทีมันจะดูเหมือนเป็นโรคเฉพาะถิ่นหรือแบบเกิดกับบางกลุ่มอาชีพใช่ไหมคะ แต่ว่าความรุนแรงของมันนี่ไม่ธรรมดาเลยค่ะ สูง แล้วก็ส่งผลกระทบต่อชีวิตได้จริง ๆ โดยเฉพาะในบางพื้นที่แล้วก็กับคนบางกลุ่มนะคะ
ครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่โรคไข้ดินก่อนเลย เมลิออยโดซิสเนี่ย ข้อมูลที่ออกมาเอ่อผมว่าน่ากังวลไม่น้อยเลยนะครับ เขาบอกว่าพบผู้ป่วยไปแล้วตั้ง สองพันสามสิบหก ราย
ค่ะ
แต่ที่เอ่อทำให้ผมรู้สึกว่ามันน่ากลัวกว่าคือ ตัวเลขผู้เสียชีวิตนะครับ มีถึง เก้าสิบสอง รายเลยนะ
ใช่ค่ะ อัตราป่วยตายสูงถึง สี่จุดห้าสองเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ คือถ้าคิดง่ายๆก็ในผู้ป่วยร้อยคนมีโอกาสเสียชีวิตได้ถึง สี่ถึงห้า คนเลย ซึ่งถือว่าสูงมากจริงๆ แล้วสิ่งที่ข้อมูลมันชี้ชัดมากๆเลยนะคะ คือความเชื่อมโยงกับกลุ่มเสี่ยงนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มเกษตรกรแล้วก็ผู้รับจ้างทั่วไป พบมากในภาคอีสาน
อ๋อ ครับ
แล้วส่วนใหญ่ก็อายุค่อนข้างเยอะ เฉลี่ย ห้าสิบแปด ปี แล้วก็เป็นผู้ชายซะส่วนใหญ่ค่ะ
อืม แล้วการที่เอ่อผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่เขามีโรคประจำตัวร่วมด้วยอย่างเบาหวานหรือว่าเป็นโรคไต อันนี้น่าจะเป็นปัจจัยสำคัญเลยไหมครับ ที่ทำให้โรคนี้มันรุนแรงขึ้น
ถูกต้องเลยค่ะ อันนี้เป็นปัจจัยสำคัญมาก ข้อมูลยืนยันความเชื่อมโยงตรงนี้ชัดเจน คือโรคประจำตัวพวกนี้มันทำให้ร่างกายอ่อนแอลงอยู่แล้ว พอยิ่งติดเชื้อเข้าไปอีก อาการก็เลยรุนแรงได้ง่ายกว่าคนทั่วไปค่ะ อาการหลักๆที่ต้องคอยสังเกตเลยก็คือ มีไข้สูง แล้วก็หายใจหอบเหนื่อย ซึ่งมันเกิดจากเชื้อแบคทีเรียที่อยู่ในดินในน้ำนั่นนะคะ
ครับ แล้วการติดเชื้อก็คือมาจากการสัมผัสดินหรือน้ำโดยตรงเลย แบบไม่ได้ป้องกันอะไร ซึ่งมันใกล้ตัวมาก ๆ เลยนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกร หรือคนที่ต้องทำงานกลางแจ้ง ที่ต้องลุยน้ำลุยโคลนอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ เป็นภัยใกล้ตัวจริงๆ
ทีนี้นอกจากไข้ดินแล้ว อีกโรคที่ข้อมูลนี้ชี้ว่าต้องจับตาดูใกล้ชิดเหมือนกันในหน้าฝน ก็คือโรคไข้ฉี่หนู หรือ leptospirosis อันนี้พบผู้ป่วยสะสม พันแปดร้อยเก้าสิบห้า ราย เสียชีวิต ยี่สิบห้า ราย
ค่ะ
ถึงแม้ตัวเลขผู้เสียชีวิตจะน้อยกว่าไข้ดิน แต่ก็เอ่อก็มองข้ามไม่ได้อยู่ดีนะครับ
ใช่ค่ะ แต่จุดที่น่าสังเกตมากๆเลยนะคะสำหรับไข้ฉี่หนูในปีนี้นะคะ คือจำนวนผู้ป่วยเนี่ยมันสูงกว่าค่ามัธยฐาน ห้า ปีย้อนหลังอย่างชัดเจนเลยนะคะ
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ อันนี้เป็นสัญญาณเตือนที่สำคัญเลย ว่าเอ๊ะปีนี้มันอาจจะมีปัจจัยอะไรบางอย่างที่ทำให้การระบาดมันต่างไปจากปีก่อนๆหรือเปล่า
การที่ตัวเลขมันสูงกว่าค่าเฉลี่ย ห้า ปีแบบนี้เนี่ย ในข้อมูลเขาได้ระบุไหมครับว่ากลุ่มอายุไหนที่แบบน่าเป็นห่วงเป็นพิเศษ
ระบุชัดเลยค่ะ กลุ่มอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปค่ะ เป็นกลุ่มที่พบทั้งผู้ป่วยแล้วก็ผู้เสียชีวิตมากที่สุด
อืม
ซึ่งมันก็สอดคล้องกับสาเหตุการติดเชื้อที่พบบ่อยๆ ในหน้าฝนเลย ก็คือการเดินลุยน้ำย่ำโคลน หรือว่าแช่น้ำนานๆนะคะ โดยที่แบบไม่ได้มีการป้องกันอะไร เชื้อโรคที่มันปนเปื้อนในน้ำโดยเฉพาะจากปัสสาวะของสัตว์ที่มีเชื้อเนี่ย มันก็เข้าสู่ร่างกายได้ง่าย ๆ เลยค่ะ ทางบาดแผลหรือแม้แต่ผิวหนังที่มันอ่อนนุ่มเปื่อยๆอะค่ะ
ครับ พอเรารู้ถึงความเสี่ยงรู้สาเหตุแล้ว ทีนี้การป้องกันน่าจะเป็นเรื่องสำคัญสุดเลย ข้อมูลเขาแนะนำว่าอย่างไรบ้างครับ
ค่ะคำแนะนำหลักๆ เลยนะคะ ก็ยังคงเน้นเรื่องการหลีกเลี่ยง หลีกเลี่ยงการไปสัมผัสกับน้ำหรือดินที่อาจจะปนเปื้อนเชื้อโดยตรงให้ได้มากที่สุด
ครับ
เช่นแบบไม่เดินลุยน้ำท่วมขัง หรือว่าย่ำโคลนถ้ามันไม่จำเป็นจริง ๆ นะคะ แต่ถ้าหากว่ามันเลี่ยงไม่ได้จริง ๆ การป้องกันตัวเองนี่แหละค่ะสำคัญมาก
หมายถึงว่าต้องสวมอุปกรณ์ป้องกันอย่างเช่นเอ่อรองเท้าบูทหรือว่าถุงมือยาง
ใช่ค่ะ เพื่อลดโอกาสที่ผิวหนังเราจะไปสัมผัสเชื้อโดยตรง แล้วพอเสร็จงานหรือขึ้นจากน้ำแล้วก็ต้องรีบอาบน้ำเลย
ถูกต้องครับ รีบทำความสะอาดร่างกายทันที โดยเฉพาะมือเท้าต้องล้างด้วยสบู่ให้สะอาดเลยครับ
เป็นวิธีง่าย ๆนะคะ แต่ว่าช่วยลดความเสี่ยงได้เยอะเลย
ใช่ครับ โดยเฉพาะในพื้นที่น้ำท่วม หรือพื้นที่เกษตรที่เป็นแหล่งระบาดสำคัญสำคัญ รวมถึงกลุ่มเสี่ยงหลักๆ ที่เราคุยกันไป อย่างเกษตรกร ผู้ใช้แรงงานแล้วก็ผู้สูงอายุ ต้องให้ความสำคัญกับการป้องกันเป็นพิเศษเลยครับ ครับ งั้นก็สรุปได้ว่าจากข้อมูลที่เรามาเจาะลึกกันวันนี้นะครับ ฤดูฝนเนี่ยไม่ได้นำมาแค่ความชุ่มฉ่ำอย่างเดียว แต่มันก็แฝงความเสี่ยงจากทั้งโรคไข้ดิน แล้วก็โรคไข้ฉี่หนูมาด้วย ซึ่งทั้งสองโรคนี้เอ่อก็อันตรายถึงชีวิตได้เหมือนกัน โดยเฉพาะกับกลุ่มเกษตรกร คนที่ต้องทำงานใกล้ชิดดินกับน้ำ แล้วก็ผู้สูงอายุด้วย การที่เราทราบข้อมูลแล้วก็รู้จักป้องกันตัวเองเบื้องต้นเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยครับ แล้วก็ถ้าหากว่าต้องการข้อมูลเพิ่มเติม หรือมีข้อสงสัยเกี่ยวกับอาการหรือการป้องกันโรคต่างๆนะครับ ก็สามารถสอบถามได้ที่สายด่วนกรมควบคุมโรค หมายเลข หนึ่งสี่สองสอง ครับ
อันอีกสักนิดนะคะ คือพอเราเห็นข้อมูลว่าโรคไข้ดินมันไปกระจุกตัวอยู่ที่ภาคอีสาน หรือว่าเกษตรกรเป็นกลุ่มเสี่ยงหลักเนี่ย มันก็น่าคิดนะคะว่า เอ๊ะ มันสะท้อนปัญหาเชิงโครงสร้างอะไรบางอย่างหรือเปล่า คือนอกเหนือจากการที่เราป้องกันตัวเองรายบุคคลแล้วเนี่ย การจัดการสิ่งแวดล้อมในพื้นที่เสี่ยง หรือว่าระบบสาธารณสุขที่จะเข้าไปดูแลเข้าไปสนับสนุนกลุ่มเสี่ยงเหล่านี้ มันควรจะมีหน้าตาเป็นแบบไหนกันนะ ถึงจะช่วยลดความเสี่ยงพวกนี้ได้จริง ๆ แบบยั่งยืนในระยะยาว ก็น่าจะเป็นคำถามที่เอ่อน่าจะนำไปสู่การหาทางออกที่มันใหญ่กว่าเดิมได้นะคะ